วัสดีครับ พ่อตา
เรียกพ่อตาก็อย่าใจอ่อนนะเว้ย
เสด็จพ่อ จะไว้ใจมันได้หรือเจ้าค่ะ
เอาไปนะลูกใจเย็นๆ
มึงทำลูกกูจนยับ ไอ้แม่ทัพเลิงชัย
ขอบคุณน้องเก็บไว้เสียงหวานนะครับ
จืนสะท้อนแอบค้อนให้ แต่ว่าในใจ กูด่า
เฮ้ย
มึงโมโหอะไรกูด่ามัน
ไม่ได้หรอกเคืองแทนหัวหน้า
มึงทำกับลูกกาวิน นั่นจนสิ้นเสื่อมเสีย มึงพาลูกสาวกูไปทำเมีย จนทำให้เสียคุณค่า มึงพาลูกสาวกูไปเสวย กี่ปีก็ไม่เคยเข้ามา
ยังจะเสียดายค่าสินสอดอีก
10 นิ้วของข้าพเจ้าขุนพลเริงชัย ขอคารวะ ท่านพ่อตาราตองอีกครั้ง
ทุย ไอ้เริงชัย เอาของมึงกองไว้ตรงนั้นแหละ วันนี้ที่กูมา นั่นหมายความว่า วันนี้คือความตายของมึง
พูดจริงเหรอท่านพ่อตา
จริงสิวะ
ถ้าแน่จริงก็เข้ามา
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ยพ่อ ลูกสาวข้าสบายดีหรือเปล่าวะ
โอ้ย
โอ้ย
สวย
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 สวยดิวะ
สวย
เฮ้ย
ต้องสวยสิ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวกับมึง
กูไม่เกี่ยวหรอกกูจ้างรถเกี่ยว อะไรขนาดนั้นมึง
พ่อ
บ้านทำนา
ต้องพูด
ท่านพ่อตาราตอง ท่านก็แก่มากแล้วแต่ยังมีวาจาสามหาวมาพูดจาดูถูกเราขุนพลเริงชัย ถ้าท่านแน่จริง วันนี้ก็เข้ามาเลย
น้อยน้อยน้อยไอ้เริงชัยมึงทำปากดีเข้ามาสิวะ
เอาเลย
ลูกสาวพ่อ สบายมาก
โอ้โห
สวย สวย
สวย สวย
สวยสิวะ
สวยดิวะ
อะไรสวย
คนดูลิเกสวยสวย
เป็นพ่อ
ปากหวานซะด้วย
เฮ้ย คำก็แก่ สองคำก็แก่ ถึงกูจะแก่ กูก็มีไฟ วันนี้มันเป็นวันตายของมึงอีกแล้วใช่
จริงหรือเปล่าพ่อตา
จริงหรือวะ
ขอลองดูสักหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วเองมีลูกด้วยกันหรือเปล่าวะ
โอ้โห
สวย สวย สวยดิวะก็สวยดิ
เอา อะไรสวยอีกวะ
ก็บอกอยู่ว่าแล้วคนดูลิเกสวย ไหนสวยว่ากูเห็นมีแต่แก่ๆนั่นแหละ
อ้าว
คนละมุกคนละมุกคนละมุกไอ้บาสมันให้เล่น
ใจเย็นเว้ยวันนี้คนเยอะ
ไอ้บาสมันให้เล่น
อาขวดนึง
โยนมาให้บ้านกูเฉยเลย แล้วมึงขยันเดินจังเลยเดี๋ยวเขาก็แทงเอา
ท่านพ่อตาดาตอง วันนี้ถ้ามีเราขุนพลเริงชัย ก็ต้องไม่มีท่านพ่อตาดาตอง ถ้ามีท่านพ่อตาดาตองก็ต้องไม่มีเราขุนพลเริงชัย
งั้นเข้ามา
เข้ามา
ไป
เรามีลูกด้วยกันสองคน
เอา
หน้าเหมือนพ่อตาเปียบเลย
โอ้โห
อะไรวะ
สวย
ไอ้ลาตอง
สวย เป๊ะ
เฮ้ย
เป๊ะ
มึงเล่นอะไรอยู่เนี่ยไว้มาฆ่ามัน บัดลาตอง พูดจะสวยจะสวยไม่ฆ่าสักที ฟังไอ้พ่อตาลูกเคยหัวอกกูเอ๋ยแทบคลั่ง
ระวังลื่นเจ้าเมือง
กำไรหลุดเลย
ฝ่าบาทใจเย็นเนี่ย
นี่ทำมึงคิดขัด คำสั่ง
เสด็จพ่อ
ไม่เนียนเลยฝ่าบาท
ร้องไป ร้องไปร้องไปมันเสียบุคลิก
ใส่กูใส่กู
ใส่ให้หน่อย
ไม่เนียนเลย
โอ้แล้วลิเกดังดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ถ้ามึง เอา
ลิเกศรรามดังขนาดไหน
ทำไมอ่ะ
กำไรมึงแทนที่จะทำดีๆมึงเอาหนังยางรัดแกงมามัดกำไร มึงเป็นเจ้าจริงปะเนี่ย
แต่ขอมันหัก
หมายเจ้าหาเลยไม่ลงทุนเลย
แต่ขอหักแต่ทันหันใส่เลย ไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย
เสด็จพ่อสู้เขา
ฟังไอ้พ่อตาลูกเคย หัวอก กูเอ๋ยแทบคลั่ง ถ้ามึงคิดขัด คำสั่งกูนี้จะฟัง มึงทั้งสอง
ขัด
เพราะกูชังไอ้เริงชัย กูเกลียดไอ้ชายเจ้าชู้
เขาหรือมึง
เฮ้ยลูกไม่เจ้าชู้
โอ้โห
อ๋อไม่เจ้าชู้
มันสิวะ
ไม่เจ้าชู้
มันแย่งแฟนกูไป
มัน อ๋อไม่แย่งเหรอ
เออ
ขอโทษขอโทษเข้าใจผิดไปหน่อย พูดอะไรก็ไม่เข้าหูไป
กูเกลียดไอ้ชายเจ้าชู้มันมาแย่งรักจากกูจงฟังเสียงกู ดังก้อง
ถ้ามึงไม่ฆ่าไอ้เลิงชัยกูเอามึงตายนะไอ้ตอง
ขอบคุณพี่กั๊กครับ
ฆ่ามัน
พระเจ้าค่ะ ทหาร
เอา
ฆ่ามันให้หมด
เฮ้ย
ใครถอยแม่ก้าวตีนกากูจะตัดหัวมันเป็นเจ้าโคตรไป
วันนี้เป็นวันตายของพวกมึงแล้ว
มึงเป็นเจ้าเหรอ
มึงปากดีนะ เพราะว่าขุนพลเริงชัยเนี่ยเขาจะเหนียวฟันแทงไปเข้า
เฮ้ยดูวะ
เอ้า
ไปแล้วเฮ้ย
ไปแล้วครับ
ไอ้ลาตอง
อ้าวหนีซะแล้ว
ฟันไม่เข้าแล้วมึงหนีเลย
เสด็จพ่อทำไงดีพี่คะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเองลูก มันต้องเจออาคมของพ่อ